นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกาสาอาลาเมตัตตะละโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ ภูตปุพพังภิกขเวเทวาสุรสังคาโมสมุปปพยุโหอโหสิอัทโคภิกขเวสักโกเทวานมินโทเทเวตาวติงเสอามันเตสิสเจมาริสาเทวานังสังคามคตานังสุอุปัชเชยะพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสมิงสมเยทาชักขังอุโลกยตัง มะมังหิโวทาชักขังอุโลกยตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาปหิยิสติโนเจเมทาชักขังอุโลกยาทะ อัฏฐปชาปติสสะเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยาถะปชาปติสสะหิโวเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติโนเจปชาปติสสะเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยาถะอัฏฐวรุณัสสะเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยตังวรุณัสสะหิโวเทวราชัสสะทะชักขังอุโลกยตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติโนเจวรุณัสสะเทวราชัสสะทะชักขังอุโลกยาถะอัฏฐอิสานัสสะเทวราชัสสะทะชักขังอุโลกยาถะอิสานัสสะ หิโวเทวราชัสสะทะชักขังอุโลกยตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาปหิยิสติติตังโคปนภิกขเวสกาสวาเทว วานมินทัสสะทาชักขังอุโลกยตังปชาปติสสะ วาเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยตังวรุณัสสวาเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยตังอีสานัสสวาเทวราชัสสะทาชักขังอุโลกยตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวา โสปหิยีทาปิโนปิปหิเยถะตังกิสสะเหตุสักโกหิภิกขเวเทวานมินโทอวีตลาโคอวีตโทโสอวีตโมโหพิลูชัมพีอุตตราสีปยะปลายีติอหัญจะโคภิกขเวเอวังวทามิสเจตุมหากังภิกขเวอรัญญคตานังวาลุกขมูลคตานังวาสุญญาคาลคตานังวาอุปัชยะพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสมิงสัมมเยอนุสรยาทะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะมังหิโมโวภิกขเวอนุสรตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติโนเจมังอนุสรยาทะอทังอัฏฐธัมมังอนุสรยาทะสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติโนเจธัมมังอนุสรยาทะอทังอัฏฐสังฆังอนุสรยาทะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสรตังยัมภวีสติพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติตังกิสเหตุตถาคโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวีตลาโควีตโทโสวีตโมโหอภิรุอัชชัมพีอนุตตราสีอปลายีติอิทัมโวจะภควาอิทังวัตวานาสุขโตอัตต อัฏฐาปรังเอตทะโล จะสัทธาอรัญเยลุขโมเล วาสุญญาคาเลวะภิกขโวอนุสเลทะสัมพุทธังพยังตุม หากโนสิยาโนเจพุทธังสรยาทะโลกเฉทังนราสพังอัฏฐธัมมังสรยาทะนิยานิกังสุเทสิตังโนเจธัมมังสรยาทะนิยานิกังสุเทสิตังอัฏฐสังฆังสรยาทะปุญญเขตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโวพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวานะเหสติติ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธะมานุสยาปชายาทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาสุหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยาทัชคาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโท ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวันวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนติเยสุปยุตตามมนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมันสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะทินทคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตพิอสัมปกัมปิโย ตทูปมังสัปปุริสัง วทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติสุ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัตถมะนะมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ จะหาวัสสะทาสนับสัมปทายะตยาสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจ ตูหปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะป ติชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวานัปปะคุมเหยถา ผุสิตะเคคิหะคิมหานมาเสปธมัสสมิงคิมเหตทูปมังธัมมวลังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญยูวรโทวราโหอนุตตโลธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิลตาจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิลุนหิชันทานิพพันติทีลายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมนามัสสามาสุวัตถิโหนตุยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนามัสสามาสุวัตถิโหนตุ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปาสาธิโพชฌังคาจตถาปเลสมาทุเปขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพา นายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตทิสวาโพชังเคสัตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิลิโตจุนทัตเทเรนตันเยวะนะพนาเปตวานสาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ